โอเคนะครับ ทีนี้ ถัดมาก็คือกลไกการเลือกเส้นทางของ Router นะครับ กลไกการเลือกเส้นทางของ Router ครับ มันจะตัดสินใจ สอง อย่างเนาะก็คือที่เราเรียนกันมาก็คือ หนึ่ง เราต้องเลือกเส้นทางลงใน routing table ก่อนนะครับ สอง ตัดสินใจการ forward packet ใช่ไหมครับอ่าถูกไหมหนึ่งเลือกเส้นทางใช่ปะเลือกเส้นทางก่อน เอาไปใส่ใน routing table พอได้ routing table มาแล้วนะครับ ก็ถือว่าจบแล้ว แล้วทีนี้พอ packet มันวิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับ มันค่อยตัดสินใจทีว่ามันจะ forward ด้วยตาราง entry ไหนนะครับทีนี้เราดูทีละ step ก่อนนะครับ step แรกเนี่ย Router ตัดสินใจเลือกเส้นทางนะครับ ตรงนี้นะ ที่ดีที่สุดเห็นไหมครับ เป็น best path ไปยังปลายทางเดียวกันนะครับเพื่อติดตั้งลงใน routing table นะครับ โดยมันจะพิจารณาจากค่า เอ ดี ตรงนี้นะครับ เห็นปะ เอ ดี นะครับ แล้วก็ค่า metric นะครับ เอ ดี กับ metric นะครับอ่าซึ่งลองดูนะครับ สมมุติว่าเราเตอร์ตัวนี้ทางซ้ายเนี่ยนะครับเราเตอร์ตัวนี้นะ เขาได้รับเราได้รับ routing หรือต้องการที่จะไปหาปลายทางนะครับ โดยได้รับอัปเดตมาจาก routing protocol สอง ตัวด้วยกัน ก็คือตัวแรก EIGRP มีการส่งข้อมูลเข้ามา เฮ้ย เราเตอร์ครับ คุณอยากจะไป network ปลายทางเบอร์ไหนดี เบอร์นี้ใช่ไหม หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งเจ็ดจุดแปดจุดศูนย์ สแลช ยี่สิบสี่ อ่า EIGRP ที่เป็น routing protocol ก็บอกไปว่า ถ้าคุณมาทางผมเนี่ย ผมก็ไปได้ ผมจะส่งไปยัง next hop ทางนี้ให้ จากการคำนวณเส้นทางของผม เนี่ยเบอร์เนี่ย โอเค และเราเตอร์ตัวนี้ก็ทำการเปิด โอ เอส พี เอฟ ด้วย อ่า routing protocol โอ เอส พี เอฟ ก็คำนวณมา แล้วก็บอกว่า เฮ้ย เราเตอร์ครับ ถ้าคุณจะไป โอ เอส พี เอฟ ผมก็มีเส้นทางจะไปนะ เบอร์ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งเจ็ดจุดแปดจุดศูนย์ เนี่ยไปเหมือนกัน แต่ว่าของผมคำนวณแล้วผมจะไปทางนี้ เห็นไหมครับ ไปทาง next hop หรือไปทาง ไอ พี ที่เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดหนึ่ง เพราะนั้นถ้าผมวาดอย่างนี้ให้เห็นภาพจากตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเอ่ออย่างนี้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวนะดูก่อน จุดห้าจุดสองโอเค อันนี้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดหนึ่งใช่ไหมโอเค ฝั่งนี้เป็น โอ เอส พี เอฟ ฝั่งนี้เป็น EIGRP อ่าอันนี้ routing protocol นะ นะครับ ตรงกลาง อ่าอันนี้ อันนี้ network ที่จะไปก็คือตัวนี้ เป็นเบอร์ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกจุดแปดจุดศูนย์ ใช่ไหมครับ โอเค slash ยี่สิบสี่ นี่เห็นไหมครับ เราเตอร์ตัวเนี้ย เนี่ยทางซ้ายเนี่ย ไอตัวนี้ก็ตะโกนบอกมา เอ้ย คุณจะไป หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหนึ่งหกจุดแปดจุดศูนย์ใช่ไหม ผมไปได้เหมือนกันนะก็คือไปทางนี้ ใช่ไหมหรือคุณจะไปทางนี้ข้างล่าง อ่า ซึ่งข้างบนเนี่ย ตรงนี้ครับ เราใช้ EIGRP ส่วนข้างล่างเราใช้ โอ เอส พี เอฟ เห็นปะคำถามคือเราเตอร์มันได้รับข้อมูลมาสองทางถูกไหม ทางนี้ กับทางนี้ อ่าเราเตอร์ก็ต้องมาคิดละ ถูกไหมครับ เราเตอร์ตัวนี้ก็ต้องมาคิดละ มีตาราง ตารางเส้นทางใช่ปะปึ๊บอ่าตาราง ตารางมันก็จะมี EIGRP ครับ ใช้ตัวย่อเป็น D dog นะ EIGRP อ่ะ D dog หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกจุดแปดจุดศูนย์ไปทาง ไปทาง อ่ะ เดี๋ยววาดก่อน อันนี้เป็น อาร์ สอง แล้วกันนะ เขียนย่อๆจะได้เข้าใจง่าย อาร์ สอง อาร์ สาม อ่ะ นี่เป็นตัว อาร์ หนึ่ง ชื่อ อาร์ หนึ่ง โอเค ไปทาง อาร์ สอง ส่วนอีกอันนึงครับ มาจาก โอ เอส พี เอฟ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกจุดแปดจุดศูนย์ เหมือนกันครับทุกคน ไปทาง อาร์ สาม เห็นปะเห็นไหมเราเตอร์มันต้องตัดสินใจ ว่า เอ้ย ผมจะเชื่อใครดีนะครับ เนี่ย network ปลายทางเดียวกันเบอร์ แปดจุดศูนย์ เนี่ย ผมจะไป อาร์ สอง ดี หรือจะไป อาร์ สาม ดี เห็นไหมครับ สิ่งที่เราเตอร์ใช้เลือกคืออะไร คือค่านี้ครับทุกคน เอ ดี ค่า เอ ดี อ่ะ ผมกรอบมาให้เบาๆ ตรงนี้ ค่า เอ ดี ครับ Connected เป็น ศูนย์ Static เป็น หนึ่ง External บี จี พี เป็น ยี่สิบ EIGRP เป็น เก้าสิบ โอ เอส พี เอฟ เป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ เอส เอฟ เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันคืออะไรครับ EIGRP กับ โอ เอส พี เอฟ เนาะ ซึ่ง EIGRP มีค่า เก้าสิบ อ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ เอ ดี จะเป็น เก้าสิบ อ่า เดี๋ยวเขียนต่อนิดนึง อ่ะ ชึบ อ่ะ เอ ดี เก้าสิบ นะครับ ส่วนอันล่างครับ โอ เอส พี เอฟ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ เห็นไหมครับ แบบนี้เราเตอร์จะเลือกอันไหนครับทุกคน เลือก เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยสิบ อ่า เอาไหนครับ เห็นไหมครับ เราเตอร์จะทำการเลือก เก้าสิบ ถูกไหมครับ เพราะว่าการตัดสินใจของเราเตอร์คือเลือก เอ ดี น้อยที่สุด ใช่ไหมครับ เพราะนั้นมันก็จะไม่สนใจ โอ เอส พี เอฟ อ่าเพราะอย่างนี้ครับ เวลาที่เราโชว์ ไอ พี route ใน routing table ครับ เราจะเห็นบรรทัดนี้ครับ นี่บรรทัดบนนะ อยู่ใน routing table ครับ มันจะไม่ใช้ โอ เอส พี เอฟ โอเคไหมครับ อันนี้คือการที่เราเตอร์ตัดสินใจเลือก route ที่ดีที่สุดลงใน routing table นะครับ ตัดสินใจจาก เอ ดี นะครับ กรณีที่มีปลายทางเบอร์เดียวกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมปลายทางเบอร์เดียวกันนะแต่ถ้าคนละเบอร์นี่ไม่ไม่มีปัญหา บอกว่าเฮ้ย แปดจุดศูนย์ ไป เก้าสิบ ก็ได้ แล้ว เก้าจุดศูนย์ เนี่ยอ่ะ เก้าจุดศูนย์ เนี่ยไป หนึ่งร้อยสิบ อันนี้ก็โชว์ routing table ก็เห็นสอง route เลย แต่ถ้าเกิดมันมีแบบปลายทางเบอร์เดียวกันแล้วมีสองเส้นอย่างเงี้ย มันจะต้องเลือก best path ที่ดีที่สุดอันเดียวนะครับ โอเคไหม ทีนี้อีกอันหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเคสแบบนี้ครับทุกคน อ่ะ ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะ ทุกคนลองลองคิดตามผมนะ สมมุติว่าฝั่งเนี้ยข้างล่างนะ กับตรงนี้ อ่า ผมเปลี่ยนละ ข้างล่างผมก็ใช้ อี ไอ จี อาร์ พี เหมือนกันครับ อ่า E เอ่อ E I G G G R P เหมือนกัน เหมือนกันเลย ฝั่งนี้อัปเดตเข้ามา ฝั่งนี้อัปเดตเข้ามาเป็น อี ไอ จี อาร์ พี ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นใน routing table ผมจะเห็นแบบนี้ ไปทางเอ่อเส้นหนึ่งไปทาง อาร์ สอง ถูกละ เส้นหนึ่งก็ไปทาง อาร์ สาม แล้ว เอ ดี ก็ เก้าสิบ ทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้แสดงว่ามันตัวบนก็รัน อี ไอ จี อาร์ พี ตัวล่างก็ อี ไอ จี อาร์ พี เหมือนกัน แล้วมันอัปเดตเข้ามา เราเตอร์ อาร์ หนึ่ง บอกว่า เฮ้ย ผมได้รับทางทางข้างบนมา อี ไอ จี อาร์ พี ข้างล่างก็ อี ไอ จี อาร์ พี Network ปลายทางเดียวกันเลย ใช่ไหมครับ เนี่ย เหมือนกันเลย สิ่งแรกที่เราเตอร์จะทำคืออะไรครับทุกคน ตัดสินใจผ่าน เอ ดี ถูกไหม ตาม step ของมันก่อน เคสนี้ทุกคนครับ เอ ดี เท่ากันไหม เอ ดี เท่ากันถูกไหมครับ เพราะว่าข้างบนก็ อี ไอ จี อาร์ พี ก็ เก้าสิบ ข้างล่างส่งมาก็ใช้โปรโตคอลเดียวกัน อี ไอ จี อาร์ พี ก็ เก้าสิบ เพราะนั้น เอ ดี มันเท่ากันเห็นไหมครับ เท่ากันแล้วตัดสินใจผ่านอะไรต่อครับ นี่ครับ ค่า metric หรือค่า cost อ่า ค่าเส้นทางครับ ซึ่งนี่เลยครับ ค่าเส้นทางของเราเตอร์แต่ละตัวของ routing protocol แต่ละแบบเนี่ย จะคำนวณต่างกันนะครับ เช่น อาร์ ไอ พี เป็น hop count อี ไอ จี อาร์ พี เป็น bandwidth กับ delay โอ เอส พี เอฟ เป็น bandwidth อย่างนี้เป็นต้น อ่ะ นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเนาะ ทีนี้ ยกตัวอย่างแบบนี้ สมมุตินะ ผมผมเขียนเป็นตัวเลขให้เห็นภาพก่อน บอกว่าค่าของ metric หรือค่า cost เนี่ย ระยะเส้นทางอ่าเขาเรียกระยะทางในการส่งข้อมูลนะครับนี่แหละโอเค ระยะทางในการส่งข้อมูลนะครับ สมมุตินะ จากเราเตอร์ตัวนี้นะ ไปข้างบน ถ้าไปเส้นบนนะ สมมุตินะ เอ่อ สมมติไปข้างบนนะครับ สองร้อย อ่ะ วิ่งไปข้างบนสองร้อยนะ วิ่งไปข้างล่าง สามร้อย อ่ะไปข้างบนสองร้อยกิโลเมตร ไปข้างล่างสามร้อยกิโลเมตร ซึ่งมันคำนวณมาจาก bandwidth กับ delay นะ ถ้าเกิดมันไม่เท่ากัน มันก็มีค่า metric ที่มันต่างกัน อ่าเพราะนั้นมันก็จะได้ค่าเพิ่มตรงนี้ออกมาละ บอกว่า เอ้ย ผมเขียนเพิ่มตรงนี้ บอกว่า เอ้ย ข้างบนเนี่ย มีค่า metric หรือค่า cost เนี่ย สองร้อยครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยไป สามร้อย ทุกคนครับ อย่างนี้มันจะเลือกเส้นไหนนะครับ ค่า cost มันก็เลือกจากค่าน้อยเหมือนกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของ Router นะครับ เอ ดี มันเท่ากันไปแล้ว เห็นไหม เอ ดี มันเท่ากันไปแล้ว ก็มาดูจากค่าค่า cost หรือค่า metric ต่ออ่าซึ่งค่า cost กับ metric เนี่ย อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็คำนวณจากสูตรของมัน ซึ่งเรายังจะไม่ได้คุยกันในคลาสนี้เนาะ แต่ผมพยายามเล่าแบบภาพใหญ่ ๆ ให้ทุกคนเห็นก่อนว่าคอนเซ็ปต์มันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะนั้นเคสนี้ครับ มันก็จะเลือกจากค่าค่า cost ถูกไหมครับ ที่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้น routing ตัวล่างตัวนี้จะไม่ถูกใช้งาน อ่าเราโชว์ ไอ พี route ขึ้นมาแล้ว routing หรือเส้นทางที่มันวิ่งมันจะวิ่งข้างบนครับไปเส้นนี้ อ่าโอเคนะครับ อันนี้คือหลักการการเลือกเส้นทางของ Router นะครับ ลงใน routing table ก่อนนะครับ ทีนี้พอมันพอมันได้ routing table แล้วอะครับ routing table แล้วนะ เวลาที่แพ็กเกจมันวิ่งเข้ามาใช่ไหมครับ มันก็จะตัดสินใจอ่าเลือกเส้นทางนะครับในการ forward packet อะดูจาก routing table ใช่ไหมครับ โดยตัดสินใจจาก longest prefix match อ่า prefix length longest match หรือ longest prefix match นะครับอ่า longest prefix match ยังไง ผมอธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ สมมุติว่าเราเตอร์ตัวนี้ มีตาราง routing table แบบนี้นะครับ มีแพ็กเกจจะวิ่งไปยังปลายทางเบอร์ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ destination นะ จะไปจะไปฝั่งนู้นน่ะ ที่เป็น สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เข้ามาที่ Router Router ก็ต้องมาดู routing table ถูกไหมครับ สมมติ routing table มีแบบนี้อยู่ ส่งไปทางยกตัวอย่างนะครับ อาร์ หนึ่ง อีกอันหนึ่งครับ ส่งไปทาง อาร์ สอง ทุกคนครับ เห็นตารางนี้ไหม สมมุติว่า routing table ของ router เนี่ย มันมีสอง route นะครับ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ slash ยี่สิบสี่ ถ้าถ้าเป็น slash ยี่สิบสี่ นะ ส่งไปทาง อาร์ หนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็น สิบจุดศูนย์จุดศูนย์ slash สามสิบ ส่งไปทาง อาร์ สอง นะครับ ทีนี้เวลาที่มีเครื่องเนี่ยนะครับ ส่งข้อมูลจะไปหา สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย มันก็ต้องมาอ่าน routing table มันก็จะมาไล่อ่านดูทีละบรรทัดนะครับ มาไล่มาไล่เช็คดูนะครับ เฮ้ย มามาเช็คว่า สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย มา match กับตัวเนี้ย match กี่บิต longest match นะครับ match กี่บิตนะครับ อ่า อันนี้ match กี่บิต match ยี่สิบสี่ บิตครับ ยี่สิบสี่ บิตเพราะอะไร ก็นี่ไง slash ยี่สิบสี่ไง มันก็ match มีเนี่ยสิบศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย match ไหมสิบศูนย์ศูนย์ศูนย์ถูกไหมครับ match ยี่สิบสี่ บิตนะ อ่า ทีนี้ ถัดมาครับ อีก entry หนึ่ง อีกบรรทัดหนึ่งข้างล่าง ตัวนี้ครับ match กี่บิตครับ สามสิบ บิต สามสิบ บิตนี่คือ match หรือเปล่า อ่า ผมลองแตกออกมาให้ดูให้เห็นภาพนิดนึงนะครับ เอ่อ อ่ะ ตรงนี้นะ เนี่ย match หรือเปล่าดูนะ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งอ้าว เดี๋ยวนะ จุดหนึ่งนะ จุดหนึ่งผมแตกไปฐานสองให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งนะ ถูกปะโอเค ผมแตกแค่บิตสุดท้ายนะครับ กับ สิบจุดสิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ slash สามสิบ อ่ะ สิบศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ จุด แล้วก็ศูนย์หมดเลย แบบนี้นะครับ ทีนี้ไอตัวเนี้ยมันเป็น slash สามสิบ ถูกไหมครับ ก็คือมันสนใจ สามสิบ บิตเป็น network ถูกไหม ก็คือตามนี้ ปึ๊ก ตรงนี้คือ สามสิบ บิตนะครับ ถูกไหมนี่ อันนี้คือ แปด บิตใช่ป่ะ อันนี้คือ แปด บิต ถูกไหม เขียนแล้วหนึ่งอ่ะ ตรงนี้คือ แปด บิต นี่คือ แปด บิต นี่คือ แปด บิต ถูกไหมครับ ยี่สิบสี่ละ อันนี้ก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ถูกไหมครับ สามสิบ บิต ทีนี้เรามาดูไอ้ network ข้างบน เนี่ย ที่เอามา match เนี่ย match ไหมครับ สามสิบ บิต match match ก็ match เป๊ะๆเลยเห็นไหมครับ อ่า แต่ถ้าเกิดสมมุติเรามาใช้กับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บิต ก็จะแค่นี้เนาะ ยี่สิบสี่ บิต จะแค่นี้ ถูกปะยี่สิบ บิตคือแค่นี้ อ่ะนี่แค่นี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อผมต้องเคาะให้มันเห็นภาพชัดหน่อย โอเค เนี่ย เห็นไหมครับ ไอ พี ข้างบนที่เขาจะไปเนี่ยคือ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ มันก็มาดูว่ามัน match กับสอง สองบรรทัดข้างล่างในตาราง routing table แบบเนี้ย เห็นปะอ่ะ ข้างบนมา match กับ ยี่สิบสี่ ก่อน match กับ ยี่สิบสี่ ก็ได้ ยี่สิบสี่ บิต เป๊ะๆ ก็คือตามนี้ นี่ สิบ ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้เลย ยี่สิบสี่ บิต นี่ เห็นไหมครับ อ่ะ ส่วน match อีกบรรทัดหนึ่ง สิบ ศูนย์ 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 slash สามสิบ นะครับ อ่ะ มาดู เนี่ย นี่ สามสิบ บิต เห็นไหมครับ นี่ สามสิบ บิต อันไหน match ยาวกว่า สามสิบ บิต ถูกไหมครับ มัน มัน match ยาวกว่ากับไอ้ network ข้างบนตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย routing อ่า router ก็จะตัดสินใจในการส่ง packet ไปทางเส้นนี้ครับ อันนี้เราเรียกว่า long prefix length longest match นะครับ longest match นะครับ อ่ะ โอเค นะครับ โอเคครับ อันนี้เราลองมาดูเป็น practice นิดนึงนะครับ ทุกคนลองดูนะครับว่า packet ที่หนึ่งนะครับ สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ดจุดสองห้า เนี่ยนะครับ ถ้ามันจะส่งไปที่ network เบอร์เนี้ย มันจะออกเส้นไหนนะครับ เราก็มาดูก่อนครับ สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ดจุดสองห้า อ่ะ ดูบรรทัดนี้ สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ดจุดศูนย์ slash ยี่สิบสี่ ก็ ก็เหมือนจะได้เนาะ เพราะ ยี่สิบสี่ บิตมัน match สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ดจุดเจ็ด เอ้ย สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ยี่สิบสี่ บิต ก็ match นะ อ่ะ อันนี้ครับ match ไหม ตัว D-dog เนี่ย ก็ match ยี่สิบสี่ เหมือนกันเห็นปะ สองอันแล้วนะ เก็บไว้ก่อน มีอีกไหม อันนี้ สิบจุดหนึ่ง อ่ะ ไม่ ไม่ได้ละ ก็หนึ่งเก้าสองก็ไม่ได้ อันนี้ครับ มี สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ดจุดสามสอง slash ยี่สิบเจ็ด ครับเอ้ย slash ยี่สิบเจ็ด มันจะ match มากกว่าไหมนะครับ แล้วก็มาดูอันล่างสุด สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ slash ยี่สิบสี่ อ่ะ เห็นไหมครับว่ามันมี ยี่สิบสี่ สามตัวเนาะ ที่มัน match ยี่สิบสี่ บิตเท่ากันเลย แต่ว่ามันจะมีตัวนี้ที่เป็น สามสิบสอง คำถามคือ ไอ้ตัวเนี้ยมัน match ยี่สิบเจ็ด บิตหรือเปล่า อ่ะ ลองเขียนมาให้เห็นชัดๆนิดนึง ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ อ่ะ แปลงเป็นฐานสองให้เห็นภาพนิดนึง จะได้ match กันง่ายๆ ยี่สิบห้า ก็คือ เอ่อ เท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวแคลนี้ก็ได้ไม่เป็นไร หนึ่ง สอง แปด หก สิบสี่ สามสิบสอง สิบหก แปด สิบหก แปด สอง แปด หก สี่ สามสิบสอง สิบหก แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อ่ะ ใช่ไหมครับ อันนี้ ยี่สิบห้า เนาะ อ่ะ อันนี้เครื่องคิดเลขก็ได้ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือแพ็กเกจที่จะไปเนาะ ส่วนไอ้ ไอ้สามสิบสองเมื่อกี้ ลองมาเอามา match ดูหน่อย สามสิบสองก็คือ แปดหกสี่สามสิบสอง อ่าแบบนี้นะ อันนี้คือ slash ยี่สิบเจ็ดใช่ปะ ทีเนี้ยเราลองมาดูครับ ที่ slash ยี่สิบเจ็ดเนี่ย นะครับ อันนี้คือยี่สิบสี่นะ ยี่สิบห้าดูนะดูนะ ยี่สิบสี่นะยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดตรงนี้นะ match ไหมครับ ไม่ match เห็นปะ บิตสุดท้ายมัน นิดเดียว เห็นไหมครับ เราจะสังเกตว่า เฮ้ย เราดูเผินๆนะ สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ดจุดยี่สิบห้า ไอ้นี่สามสิบสองไอ้ไอ้นี่สามสิบเจ็ดแต่เหลือยี่สิบสี่หมดเลย เฮ้ย มาดูเผินๆที่ยี่สิบเจ็ดก็น่าจะ match ยาวสุดนี่หว่าเป็นยี่สิบเจ็ดแต่พอเรามากางจริง match ไหมครับ ไม่ match ครับ อ่า เพราะนั้นเทคนิคอย่างนี้ครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ไอ พี ปลายทางที่จะไปเนี่ย มันอยู่ใน network นั้นหรือเปล่า ทุกคนดูนะ สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ดจุดยี่สิบห้า มันอยู่ใน slash ยี่สิบสี่ไหมครับ อยู่ถูกไหมครับ มันมันเป็น ไอ พี หนึ่งที่อยู่ในอยู่ในนี้ เพราะว่า สิบจุดเจ็ด เนี่ย สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ดจุดศูนย์ เนี่ย slash ยี่สิบสี่ เนี่ย มันก็คือ มันก็สามารถสามารถใช้ได้ตั้งแต่ สิบจุด เจ็ดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ จนถึงจุดสองห้าสี่ถูกป่ะ เพราะนั้น ยี่สิบห้า อยู่ในนี้ ถูกไหมครับ แต่แต่ไอ้สามสิบสอง เนี่ย ยี่สิบห้า มันไม่ได้อยู่ในนี้ไงครับนี่มันเริ่มมันก็เบอร์ สามสิบสอง แล้วอะนึกออกป่ะ แต่อันนี้เบอร์ ยี่สิบห้า ถูกไหมครับ เบอร์ สามสิบสอง เนี่ย เนี่ยเป็น host กี่บิต เป็น host ห้าบิต เป็น host ห้าบิต แล้วมันเป็นเลขอะไรได้บ้างอะ เนี่ย ลองลองมา เนี่ย ลองมาดู ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เห็นปะก็ไล่ไป ก็คือมันเริ่มมา มันก็เบอร์ สามสิบสอง แล้วอะ แล้วก็ถัดไปก็ สามสิบสาม ถัดไปก็ สามสิบสี่ เห็นไหมครับ มัน มันไม่ มันไม่ มันไม่มี ยี่สิบห้า อยู่ในนี้อยู่แล้ว เพราะนั้น ไอ้ subnet เนี้ย network เนี้ย มัน มันไม่ได้เป็น network ของเบอร์ ยี่สิบห้า เพราะนั้นมันเลยไม่ match อยู่แล้ว โดย โดยปกติ เห็นไหมครับ เนี่ยเราเห็นมอง มองแบบไวๆก็เห็นแล้วครับว่า ยี่สิบห้า กับ สามสิบสอง สามสิบสอง นี่ก็ต้องมี สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า มัน ยี่สิบห้า มันอยู่ข้างหลังแล้วถูกไหมครับ มันไม่ได้ เพราะนั้นมันก็จะเหลือไอ้สาม slash ยี่สิบสี่ สามอันที่มันแข่งขันกันถูกไหม เนี่ย อ่า ตัวนี้เป็น R ตัวนี้เป็น D แล้วตัวล่างสุดตัวนี้เป็น O เพราะนั้นอันนี้ครับ มันจะตัดสินใจจาก เอ ดี ใช่ไหมครับ ว่าตัวเนี้ย ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมเนี่ย ร้อยยี่สิบ เก้าสิบ แล้วก็สุดท้าย ร้อยสิบ เพราะฉะนั้นแพ็กเกจที่หนึ่งเนี่ย มันจะใช้เส้นทางนะครับ ตัวนี้ในการออกไปนะครับ แบบนี้ ใช้ เก้าสิบ นะ เอ ดี นะครับ ก็จะเลือกเส้นทางนี้ลงใน routing table แล้วก็ forward ออกไปนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ แพ็กเกจตัวที่สองนะครับ สิบ เจ็ด เจ็ด สี่ สิบอ่ะอันเนี้ยมองแบบเผินๆไวๆก็น่าจะ make sense สิบจุดเจ็ดจุดเจ็ด สี่สิบ อยู่ใน network นี้แน่ๆ ใช่ไหมครับ เพราะมันคือ สามสิบสอง นะครับ เพราะถ้าเราแตก bit ออกมาเมื่อกี้ สองกำลังห้านะครับ ก็ สี่สิบ จุดอยู่ในนี้ เพราะนั้นอันนี้เป็น slash ยี่สิบเจ็ด แล้ว match match ไกลที่สุด match ยาวที่สุดอยู่แล้วเป็น longest match นะครับ มันก็จะเลือกเส้นนี้ออกไปนะครับ ใน packet ที่ สอง แบบนี้ packet ที่ สาม นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งสามสอง นะครับ เราก็มาดู หนึ่งเก้าสอง มันมี สอง อันใช่ปะนี่ปะมีตัว C ตัวนี้ปะกับมีตัว S ตัวนี้ใช่ไหมครับ network เดียวกันเป๊ะเลย เพราะนั้น C กับ S มันเลือกอะไรครับ เลือกจาก เอ ดี ใช่ไหม network เบอร์เดียวกันเป๊ะๆก็เลือกจาก เอ ดี ก็จะวิ่งเส้นนี้ direct connect เป็นศูนย์นะครับนะ static ตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ห้าสองสี่เจ็ดเก้าจุดศูนย์เห็นไหมครับ มีเบอร์ ห้าสองสี่เจ็ดไหมไม่มี นี่มาเจออะไรครับ เจอ default route เพราะนั้นมันวิ่งเส้นนี้นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้เป็นหลักการการทำงานนะครับ ซึ่งทุกคนครับ อันนี้เป็นพื้นฐานการเข้าใจเรื่องของการทำ routing ซึ่งกลไกอันนี้มันเป็นกลไกที่ทุกคนสามารถไปใช้ apply ใช้ได้กับอุปกรณ์ทุกชนิดนะ การตัดสินใจการเลือก routing ไม่ว่าจะเป็น firewall เอ่อเอ่อ พี ซี โน้ตบุ๊ก router ยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ อันนี้คือกลไกในการทำงานของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าค่า เอ ดี ตัวเนี้ยนะครับ ต้องไปดูแต่ละยี่ห้ออ่าอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้องไปดูนะครับ แต่การทำงานของมันจะตัดสินใจแบบนี้นะครับ เป็นเป็นเหมือนเป็นมาตรฐานเลยนะครับ